สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่ากำลังมาแรง นะครับช่วงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นล้อของ Honda Jazz ตัวล่าสุด นะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นขอบ 15 นิ้ว standard นะครับถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นตัวขอบ 16 นิ้วสีดำเงา นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 15 นะครับแล้วผมมีตัวพิเศษนะครับขอบ 15 อัปเกรดนะครับผมก็คือเป็นล้อตัวนี้แหละแต่สีดำเงา นะครับผมก็คือเรียกได้ว่าได้ความนิ่มของขอบ 15 แล้วก็ชดเชยความสวยงามที่หายไปนะครับแบบขอบ 16 นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็ได้รับความนิยมนะครับแต่ตัวเนี้ยเรามาคุยกันที่เป็นล้อสีบรอนซ์แล้วกันเพราะว่าลูกค้าบางท่านออกรถสีเข้มเช่นอะไรสีดำน้ำเงินสีอะไรที่มันเข้มๆอ่ะ ต้องใส่ล้อแบบนี้ถึงจะสว่างนะครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นขอบ 15 นิ้วติดรถตรงรุ่นเลยเป็นยางปี 20 นะครับเป็นของกู๊ดเยียร์ นะครับลายของเขาก็จะเป็นลายออกแนวกงจักร นะครับผมนะครับแต่ผมชอบลายนี้นะเขาออกแบบสวยจริงๆนะครับผมกล้าบอกได้เลยนะครับว่ารถแต่ละปีของค่ายรถที่ออกมาขายเวลาเขา มีเรื่องที่ให้ต้องปวดหัวนะครับผมในการดีไซน์นะครับหนึ่งในนั้นนะครับคือลายล้อนะครับผมบอกได้เลยนะครับทีมดีไซน์เขาปวดหัวมากนะครับเพราะว่ามันต้องผ่านหลายขั้นตอนมากเลยกว่าจะได้ออกมาว่าเอาลายนี้แหละใส่กับรถรุ่นนี้เพราะมันส่งผลถึงอะไรส่งผลถึงยอดขายด้วย นะครับบางคนเห็นล้อเนี่ยไม่ชอบไม่สวยใส่แล้วมันยังไงไม่รู้นะครับบางทีทำให้รถไม่ได้ขายเลยนะครับรถบางรุ่นนะครับสังเกตดูได้ ล้อสวยๆเนี่ยยอดขายดีนะครับผมเพราะว่าล้อเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รถดูน่าใช้น่าขับ นะครับผมถ้าเกิดว่าล้อบางลายเนี่ยก้านแบบกล้วยแตงกวามาเลยอย่างเงี้ยมันก็ดูยังไงไม่รู้นะครับผมมันต้องเป็นลายแบบดูดีๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูยางกันนะครับผมนะครับเขาเรียกยางป้ายแดง นะครับเห็นเส้นสีไหมครับ นี่นะครับผมอันนี้คือ เส้นสีครบชัดเจนนะครับอันนี้เขาเรียกป้ายแดงนะครับตุ่มยางสียางมาครบนะครับล้อชุดนี้ถอดนะครับที่ศูนย์น่าจะที่ศูนย์เลยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมคือใช้งานอยู่แค่ในศูนย์นะครับวิ่งเข้าวิ่งขึ้นวิ่งลงโกดังแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็มาถอดนะครับแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับเห็นสะพานยางไหมครับเห็นไหมครับนี่นะครับผมสะพานยางนะครับยางทุกเส้นต้องมีสะพานหมดนะครับผม ก็คือว่าเขาไม่ได้กันน้ำท่วมนะครับคือเขาให้ดูว่ามันถึงเวลาเปลี่ยนยางนะครับสะพานนะครับผมชัดเจน นะครับ เดี๋ยวดูหลังล้อเลย นะครับผมหลังล้อนะครับก็จะต้องมีตรา Honda Motor นะครับผมอันนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็ขอบ 15 กว้าง 5 นิ้วครึ่ง นะครับแล้วก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับรายละเอียดของล้อทุกอย่างนะครับก็จะอยู่หลังล้อนะครับเขาจะต้องมีบอกเรานะครับถ้าเกิดว่าท่านไปซื้อล้อแล้วไม่มีอะไรบอกเลยนะครับให้ท่านสังเกตได้เลยว่ามันอาจจะเป็นล้อปลอมหรือท่านอาจจะเจอของแปลกเขาให้แล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าของแท้ส่วนใหญ่จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเวลาออกรถนะครับผมบอกได้เลยนะครับมีประเด็นมากนะครับน้องสาวผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับตอนที่ว่าไปดูรถอย่างเงี้ยนะครับผม ล้อเดิมเนี่ยมีคุณภาพดีนะครับเพราะว่าผมอยู่กับล้อมาเนี่ยผมรู้แต่อย่างบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบนะครับยังไงให้ตายเหอะนะครับผมถ้าเกิดว่าใส่ล้อเดิมอ่ะเดินดีกว่านะครับบางคนเขาบอกนะครับแต่ผมจะบอกว่าล้อเดิมอ่ะแข็งแรงนะครับล้อแฟชั่นอ่ะ สวยผมไม่เถียงนะครับมีลายให้เลือกมากมายแต่มันต้องเป็นล้อแท้นะถ้าท่านจะเอาความมั่นคงนะครับความสบายใจความปลอดภัยกับมันนะครับผมท่านต้องใส่ล้อแท้ซึ่งล้อแท้เนี่ยถ้าขอบ15นิ้วเนี่ย นะครับผมถ้าเป็นล้อเดิมติดรถเนี่ยผมขายอยู่พอสมบูรณ์น้ำไม่เปล่าผมขายอยู่ 5,000 ถ้าล้อแท้แฟชั่นต้องมี 20,000 นะครับบอกได้เลยนะครับถ้าต่ำกว่านี้นะครับส่วนใหญ่จะปลอมนะครับ ขนาดล้อที่ผมรู้จักขนาดแบบไม่แพงนะก็ต้องเป็นหมื่นแล้วอ่ะหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยเลนโซ่ถือว่าใช้ได้งานไทยนะครับผมไม่ได้เชียร์เลนโซ่นะผมไม่ได้เป็น part เขาแต่ผมจะบอกว่าเป็นงานที่มีคุณภาพถ้าไหนๆจ่ายตังค์แล้วอ่ะนะครับผมก็ ใช้ของดีๆมียี่ห้อหน่อยนะครับหน้าร้านเราจะเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับผมร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับร้านจะอยู่เลยซอยเทียนทะเล20มา200 เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอยนะครับทางชุดเนี่ยผมขายอยู่รอพร้อมยางก็ 10,000 บาทบวกลบนะครับยางใหม่ๆแบบนี้เลยใส่ได้กับรถ Honda ที่เป็นขนาด4รูมาตรฐานได้ทุกรุ่นนะครับชัดเจนนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดซื้อไปถึงเวลาเป็นยางผมบอกได้เลยว่าคุ้มมีพี่ท่านหนึ่งขับรถวีออสปีเก่าแล้วนะครับใส่ล้อกระทะอยู่นะครับถึงเวลาเปลี่ยนยาง นะครับก็มาเปลี่ยนล้อพร้อมยางนะครับจองไว้นะครับผมบอกได้เลยคุ้มกว่าเปลี่ยนยางแน่นอนนะครับก็คลิปนี้ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมท็อปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ